ท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรมทั้งหลาย การบรรยาย พูดกันวันเสาร์ในวันนี้ จะได้มีโดยหัวข้อ ว่าหลักปฏิบัติเกี่ยวกับอริยสัจ ดังที่ท่านทั้งหลาย ก็ทราบกันอยู่แล้ว ทำไมจึงได้พูดโดยหัวข้อนี้ ตอบอย่างกำปั้นทุบดินก็คือว่ามันเป็น หัวใจของพุทธศาสนา ใครๆก็พูดกันเกร่อไปว่า พระพุทธเจ้าตรัสรู้อริยสัจ ก็สอนเรื่องอริยสัจ มันจึงเป็นเรื่องพุทธศาสนา คำพูดเพียงเท่านี้ยังไม่พอ ต้องพูดให้ชัดลงไปว่าอริยสัจเป็นเรื่องที่ทุกคน ต้องรู้ แล้วก็ต้องปฏิบัติ ถ้าไม่รู้และไม่ปฏิบัติ ก็มีแต่ความทุกข์ มีความทุกข์อย่างโง่เขลามีความทุกข์โดยไม่จำเป็น มีความทุกข์ชนิดที่ควรจะแก้ไขได้ก็ไม่แก้ไข นั่นจึงให้ถือว่าเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องรู้แล้วปฏิบัติเพื่อ ดับทุกข์ของตน เรื่องอริยสัจ มีอยู่สี่เรื่อง คือเรื่องทุกข์ เรื่องมูลเหตุของความทุกข์ เรื่อง ภาวะที่ไม่มีทุกข์ แล้วก็ทางให้บรรลุถึงภาวะที่ไม่มีทุกข์รวมเป็นสี่เรื่องก็เรียกว่าอริยสัจสี่ ที่เรื่องทั้งสี่นี้ มันมีอยู่ในตัวคนทุกคน พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสไว้เอง ในโรหิตในโรหิตัสสสูตรอังคุตตรนิกาย แต่ตรัสเรียกความทุกข์ให้ น่าสนใจยิ่งไปกว่านั้นก็คือเรียกโลก จึงได้ตรัสว่าโลกก็ดีเหตุให้เกิดโลกก็ดี ความดับสนิทของโลกก็ดีทางให้ถึงความดับสนิทของโลกก็ดี มีอยู่ในร่างกายอันยาววาหนึ่ง พร้อมทั้ง สัญญา และใจ นี่หมายความว่าเรื่องทุกข์เรื่องเหตุให้เกิดทุกข์เรื่องความดับสนิทแห่งทุกข์ทางถึงความดับสนิทแห่งทุกข์ทั้งสี่เรื่องนี้ มันมีอยู่ในตัวคน ที่ยาววาหนึ่ง โดยประมาณยังเป็นเป็นคือมีสัญญาและใจไม่ใช่คนตาย พอคนตายก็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 เลิกกันคือไม่มีอริยสัจในคนตาย อริยสัจทั้งสี่มีในคนเป็น เพราะคนที่มีร่างกายยาวประมาณวาหนึ่งเท่านั้น ทีนี้พูดให้น่าอัศจรรย์ ยิ่งขึ้นไปก็พูดเป็นโลกไปเลย เพราะโลกนั้นมันใหญ่โตกว้างขวางไม่ขนาดเหลือประมาณ แล้วมาอยู่ในกายที่ยาววาหนึ่งนี้ได้อย่างไร นี่หมายความทุกข์ที่เป็นเรื่องใหญ่โตมโหฬารกว้างขวางพรรณนาไม่หวาดไหวนั่นน่ะไม่มารวมอยู่ในกายเล็กๆนี่ แล้วยังแถมเรื่องเหตุทั้งหลายให้เกิดโลกก็อยู่ในกายที่ยาววาหนึ่ง สภาพดับสนิทของโลกก็อยู่ในกายยาววาหนึ่งข้อปฏิบัติทั้งหลายที่ถึงความดับสนิทของโลก ก็อยู่ในกายยาววาหนึ่งนี่ก็เป็นเรื่องชิ้นน่าอัศจรรย์พูดให้น่าอัศจรรย์ว่า ไอ้ที่ใหญ่โตมหึมาเหลือประมาณนั้นมันมาอยู่ได้ในร่างกายที่ยาวประมาณวาหนึ่งนี้ ทีนี้คนมันไม่รู้ ไม่รู้จนโง่ โง่จนเกินโง่ มันก็คิดว่าเรื่องอริยสัจนี้อยู่ที่อื่น อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ บางคนพูดว่าเป็นโลกุตตระอยู่เหนือโลก แล้วบางคนพูดมากไปกว่านั้นคือโง่มากที่สุดก็ว่าเรื่องอริยสัจนี่ไม่เกี่ยวกับชาวบ้าน เรื่องอริยสัจนี่ มีไว้เฉพาะผู้ที่ไปบวชไปปฏิบัติเพื่อบรรลุมรรคผลนิพพาน ไม่เกี่ยวกับชาวบ้าน นี้เป็นคนโง่ที่สุดของคนโง่ เกี่ยวกับเรื่องอริยสัจ ให้ลองคิดดูว่า ถ้าเราไม่ต้องการจะรู้หรือไม่ต้องการจะปฏิบัติเรื่องอริยสัจกันแล้วเราจะเป็นพุทธบริษัทกันไปทำไม เราเป็นพุทธบริษัทกันก็เพื่อจะรู้และปฏิบัติเรื่องอริยสัจคือเพื่อจะดับทุกข์ ถ้าไม่ยุ่งกับเรื่องอริยสัจมันก็ไม่ไม่ต้องมี หรือไม่ต้องเป็นพุทธบริษัทกัน งั้นถ้ายังอยากจะ เรียกตัวเองว่าพุทธบริษัทมันก็ต้องสนใจกับเรื่องอริยสัจ จนรู้แล้วก็ปฏิบัติได้ นี่คนที่พูดว่ามันเป็นเรื่องนอกเหนือ วิสัยของคนธรรมดาไม่เกี่ยวกับฆราวาสนั่นมันเป็นคนบ้าเท่าไรลองคิดดู แล้วคนที่รู้สึกว่านี่เป็นเรื่องจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับพวกเราทุกคน คนนี้มันฉลาดเท่าไร มันรู้จริงเท่าไรเป็นพุทธบริษัทเท่าไร นั่นในข้อแรกนี้ก็อยากจะพูดกัน ให้ชัดเจนถึงข้อที่ว่าเรื่องอริยสัจนี้จำเป็นแก่คนทุกคน ตั้งแต่เด็กๆขึ้นไปจนถึงหนุ่มสาวจนถึงผู้ใหญ่จนถึงคนแก่คนเฒ่ามันจำเป็นทุกคนจะต้องรู้จะต้องปฏิบัติ เพราะเหตุว่าเรื่องอริยสัจนั้นมันมีอยู่แล้วในคนทุกคนที่เป็นๆต่อเมื่อตายแล้วเท่านั้นจึงจะไม่มีเรื่องของอริยสัจอยู่ในคน นี่เพื่อจะเห็นชัดว่ามันอยู่ในคนอย่างไร ก็ต้อง มองดูให้ชัดก่อนว่าอริยสัจมันมีสี่เรื่องคือเรื่องอะไร เรื่องทุกข์คือสภาพที่รู้สึกว่าลำบากหรือเป็นทุกข์ เรื่องเหตุให้เกิดทุกข์ก็คือกิเลสที่เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ แล้วความว่างจากความทุกข์หรือความดับของความทุกข์ แล้วก็วิธีต่อสู้ดิ้นรนขวนขวายเพื่อให้เกิดความดับของความทุกข์ สี่เรื่องนี้มันมีอยู่ในคน ขอให้ สังเกตดูให้ดี คิดใครควรดูให้ดีจนเห็นชัดว่าอ้าวมีอยู่ในเรา อริยสัจมีอยู่ในเราอริยสัจทั้งสี่เกิดเกิดดับดับเกิดเกิดดับดับอยู่ในเราตลอดวันตลอดเวลาที่ เรามีชีวิตอยู่ เพราะว่าโดยที่แท้แล้วมันก็คือการเกิดและการดับของ กิเลสเช่นตัณหาอุปาทานเป็นต้นเดี๋ยวมันเกิดเดี๋ยวมันดับเดี๋ยวมันเกิดเดี๋ยวมันดับอยู่ใน ใจของคนตลอดวันนั่นน่ะคืออริยสัจ จะยกตัวอย่าง เด็กคนหนึ่งนั่งร้องไห้อยู่ เพราะตุ๊กตาของเขาแตก ด้วยเหตุใดก็ตาม ข้อที่เด็กคนนี้เสียใจเป็นทุกข์เป็นร้อน ไม่มีความสุขนั่นแหละข้อนี้ก็คือความทุกข์ คือทุกขอริยสัจ ของเด็กคนนั้น ที่เหตุให้เกิดทุกข์คือทำให้เขาต้องร้องไห้เป็นต้นนี้เพราะว่าเขารักมัน เขามีอุปาทานยึดมั่น ว่าตุ๊กตาที่รักของฉัน เขามีตัณหาในตุ๊กตานั่นคือเขาอยากจะมีว่าอยากจะให้มันอยู่ด้วยกันตลอดชีวิตนี่ก็มีตัณหา ในตุ๊กตานั่น พอตุ๊กตานั้นตกแตกมันก็มีความทุกข์ เพราะความรักความอยากความยึดมั่นของเขานั้นมันเป็นสมุทัย ทีนี้หลายวันหลายเวลาล่วงไปเขาเกิดนึกได้ขึ้นมา หรือใครมาแนะนำสั่งสอนเขาให้คิดเสียใหม่ เขาก็ละไอ้ความอาลัยอาวรณ์ในตุ๊กตานั่นเสีย หรือบางทีครู่เดียวหรือบางทีไม่กี่นาทีเขานึกได้ ด้วยเหตุใดก็ตามเนี่ย ไอ้ความทุกข์เกี่ยวกับตุ๊กตาแตกมันก็ดับไปนี่ เนี่ยความทุกข์ดับไป มีวิธีที่จะเขาจะดับความทุกข์คือความเสียใจเกี่ยวกับตุ๊กตาแตกก็เขาต้องคิดสิ เด็กคนนี้จะต้องคิดโดยถูกวิธี ถ้าไม่ถูกวิธีไม่มีวันที่จะหายเสียใจได้ นั้นเขาคิดเองหรือใครมันได้ให้คิดแล้วเขาก็คิดคิดถูกวิธีเขาก็ปลงได้ว่าช่างหัวมัน มันเป็นธรรมดาเรื่องอย่างนั้น ที่เห็นได้ว่าในเด็กเล็กๆในชีวิตของเด็กเล็กๆก็มีเรื่องอริยสัจ ทั้งสี่ที่จะเกิดขึ้นและดับไปเกิดขึ้นและดับไปนี่ อยู่ได้ตลอดเวลาหลายเรื่องอย่างนั้นอย่างนี้เพราะว่าเด็กๆมันไม่ใช่มีแต่ตุ๊กตา มันยังมีอะไรอีกมาก เช่นเด็กคนหนึ่งนั่งร้องไห้อยู่เพราะสอบไล่ตก เขาเสียใจมากเพราะสอบไล่ตกนั่นมันเป็นความทุกข์ ทุกข์เพราะเขายึดมั่นในการสอบไล่ได้เขาอยากจะสอบไล่ได้เพราะมีเหตุว่าอยากจะสอบไล่ให้ได้มันจึงเป็นเหตุให้ต้องนั่งร้องไห้เมื่อสอบไล่ตก ถ้าเวลาผ่านไปเขาขี้เกียจร้องมันก็ลืมไปได้ หรือว่ามีคนมาแนะนำให้คิดให้นึกเสียใหม่ครูมาปลอบมาโยนให้เสียใหม่เขาก็เข้าใจถูกต้อง ความเสียใจเพราะสอบไล่ตกก็หยุดได้ความทุกข์ก็ดับไปได้เพราะความเข้าใจถูกต้อง นี่เด็กเล็กๆคนหนึ่งแม่ไม่ให้ไปดูหนัง หรือไม่ไปเที่ยวงาน นี่มันก็นั่งร้องไห้อยู่เพราะมันอยากเหลือประมาณ ลองนึกถึงว่าเราเป็นเด็กอยากจะไป ดูหนังไปดูงาน แล้วแม่ไม่ให้ไปก็มันนั่งร้องไห้อยู่นี่มันก็เหมือนกันอีก ความอัดอั้นตันใจเสื่ออึกเสื่ออื้นเพราะไม่ได้ไปดูหนังนี่มันเป็นตัวความทุกข์ ถ้าตัณหาที่อยากไปอุปาทานที่ยึดมั่นในความสนุกนั่นน่ะมันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ที่บางทีคิดได้เองว่าโอ้มันคงไม่ดีแม่จึงห้ามนี่ก็ หยุดทุกข์ เพราะมีความคิดถูกต้องเป็นสัมมาทิฏฐิขึ้นมา มันก็เป็นมรรค ที่เป็นหนทางให้หยุดร้องไห้เพราะไม่ได้ไปดูหนัง นี่ลองคิดดูว่าเด็กเล็กๆมันก็ต้องมีเรื่องอริยสัจสี่อยู่ในตัวมันที่ยาวไม่ถึงวา พระพุทธเจ้าตรัสว่าในบุคคลที่ยาวประมาณวาหนึ่งเนี่ยมีอริยสัจสี่ นี่เด็กตัวเล็กๆยาวไม่ถึงวานี่เป็นเครื่องรับประกัน นี่เด็กคนหนึ่งมันกลัวผีนั่งเป็นทุกข์เดือดร้อนอยู่ กลัวผีที่เขาเอามาหลอกให้กลัวเขาพูดผู้ใหญ่โง่ๆหลอกเด็กให้กลัวผีเด็กมันก็กลัว มันก็เดือดร้อนกระวนกระวายอยู่นี่ ไอ้ความกลัวผีถ้าใครเคยกลัวผีแล้วก็อยู่คนเดียวไม่มีใครนั่งเพื่อนใน มืดมืดนี่มันกลัวเท่าไหร่มันเดือดร้อนเท่าไหร่เป็นทุกข์เท่าไหร่นั่น นั่นมันเป็นความทุกข์มันมาจากกิเลส คือความโง่หรืออวิชชาหรือไม่ ไม่อยากตายคือตัณหามันไม่อยากตาย ผีมันจะทำให้ตายมันกลัวผีหรืออะไรก็ตามเถอะมันล้วนล้วนแต่เป็นอวิชชาบ้างตัณหาบ้างอุปาทานบ้างเรื่องเดียวกันทั้งนั้นมันจึงกลัวผี แล้วผีก็ไม่ได้มีจริงเพราะคนใหญ่มันเอาไปผู้ใหญ่เอาไปหลอกให้เด็กมันกลัว จนกว่าเขาจะหายกลัวผีโดยวิธีใดวิธีหนึ่ง คือคิดได้ใหม่ มีความเข้าใจถูกต้องเรื่องผี แล้วก็ไม่กลัวผี ไม่กลัวผีนี่คือดับทุกข์เข้าใจถูกต้องในเรื่องผีนี่ทางถึงความดับทุกข์ เรื่องเด็กๆก็มีเรื่องอริยสัจอย่างนี้ ที่นักเรียน นักเรียนเด็กนักเรียนเล็กนักเรียนโตนักเรียนโขงพระเณรก็เหมือนกัน พอเข้าห้องสอบไล่มันประมา คนที่เคยเข้าห้องสอบไล่แล้วสังเกตดูใจคอไม่ปกติบางคนประมาบางคนถึงกับสั่น เพียงแต่ย่างเข้าไปในห้องสอบไล่ นี่มันก็เพราะว่าอะไรลองคิดดู มันเป็นใน เรื่องที่สับสนกันไปหมด ความกลัว จะสอบไล่ตกหรือว่ากลัวนั่นกลัวนี่ทุกอย่างเป็นความทุกข์ไปหมดแล้วมันโง่แล้วมัน คิดมากแล้วมันอยากมันยึดถืออะไรต่างๆนี่เป็นเหตุให้ประมา จนกว่ามันจะมีความเข้าใจถูกต้องความประมาจึงจะหายไป มีพระองค์หนึ่งพอขึ้นบนธรรมาสน์ ก็ตัวสั่นนะจับพัดก็สั่นอะไรก็สั่นสั่นไปหมดนี่มันโง่ เพราะอวิชชามันจึงได้ประมาจึงได้ตัวสั่น เจ้านาคบางคนพอเข้าไปหาพระชายะเพื่อจะบวชในโบสถ์ตัวมันก็สั่นเหงื่อมันก็แตก นี่เพื่อจะสังเกตดูว่าทุกคนที่เป็นนักเรียนนั่น มันมีความทุกข์เพราะเหตุให้เกิดทุกข์คืออวิชชาตัณหา อุปาทาน จนกว่าจะเข้าใจถูกต้องเสียก่อนมันจึงจะหายประมา ที่โตขึ้นมาหน่อยเป็นสาวเป็นนาง นางสาวคนหนึ่งนั่งร้องไห้ เพราะว่าแฟนเขาทรยศนอกใจหรือว่า เรื่องอะไรก็ตาม หรือว่าเพราะคิดถึงแฟนมันก็นอนร้องไห้อยู่นี่อย่างนี้ก็เรียกว่ามีความทุกข์ แล้วก็เหตุให้เกิดทุกข์ก็คือตัณหานั่นอีกเหมือนกัน ตัณหาต้องมีอุปาทานเสมอ และตัณหาต้องมาจากอวิชชาเสมอข้อนี้ขอให้เข้าใจไว้เป็นหลักทั่วไป เมื่อพูดว่าตัณหาอย่างนี้มันต้องเล็งถึงไอ้ รากเหง้าของมันคืออวิชชามันต้องมาจากอวิชชามันมาจากอื่นไม่ได้ แต่นี่เราไม่พูดถึงอวิชชาเราพูดถึงตัวตัณหา แล้วเมื่อมีตัณหาแล้วต้องมีอุปาทาน ความยึดมั่นถือมั่นนะพูดว่าตัณหาก็ต้องเลยไปถึงอุปาทาน เพราะมันจึงมีความโง่คืออวิชชามีความอยากคือตัณหามีความยึดมั่นถือมั่นคืออุปาทาน ทำหน้าที่ร่วมกันแล้วก็เราเรียกว่าตัณหา ผู้หญิงคนหนึ่งนั่งร้องไห้เพราะว่าแฟนเขาทรยศหรือว่าคิดถึงแฟนก็ตามใจ นั่นเป็นความทุกข์แล้วก็มาจากตัณหา ซึ่งข้างล่างมีอวิชชาข้างบนมีอุปาทาน แม่ไม่ตามใจให้ไปเที่ยวมันก็โกรธแล้ว ก็มีความทุกข์เพราะตัณหาที่อยากจะไปเที่ยว นี่เกิดพ่อแม่ห้ามไม่ให้แฟนผู้ชายเข้ามาในบ้าน มันก็กินข้าวไม่ลง นี่ตัณหามันขยายตัวมากไป แรงออกไป เรื่องมันเกลียดแม่เลี้ยงมันอยู่ไม่เป็นสุขตลอดเวลาเพราะมันมีวิภวะตัณหาในแม่เลี้ยง หรือมันเกลียดแม่ผัวซึ่งเป็นนิสัย ธรรมดา ระหว่าง แม่ผัวกับลูกสะใภ้นี่ ต่างคนต่างดูกันไม่ค่อยจะได้นี่เป็นธรรมดา เพราะมันมีวิภวะตัณหา มันจึงเกิดทุกข์ในข้อนี้ จนกว่ามันจะแก้ไขจะได้โดยสัมมาทิฏฐิ ที่ดูคนหนุ่มบ้างมันก็เหมือนกันแหละกับคนสาว มันนอนไม่ค่อยหลับเพราะมันระแวงอยู่เสมอว่าแฟนคู่รักมันจะนอกใจหรือมันจะไปเสียหายอะไรนี่มันนอนไม่หลับ มันเป็นทุกข์เพราะว่ามีตัณหา กามตัณหาหรือภวะตัณหา ที่นายหนุ่มคนนี้มันได้ฟังไอ้คู่แข่งขันที่เป็นผู้ชายด้วยกันเป็นปรปักษ์รักหญิงคนเดียวกันอย่างนี้มัน เหลือที่จะทนได้ มันแสบหูปวดหูอะไรก็ตามใจของมัน มันก็เพราะว่ามันมีตัณหา ที่ดูที่แม่บ้างแม่บางคนกินข้าวไม่ลง ก็เกลียดลูกสะใภ้ ที่ลูกชายมันไป เอามามันเป็นคนเลวนี่ แม่มันกินข้าวไม่ลงอะ แล้วลูกชายมันไปเอาหญิงเลวๆมา บางทีแม่กินข้าวไม่ลงเพราะว่า พ่อนั่นเข้าไปมีเมียลับๆไว้มากคนนี่ ถึงพ่อก็เหมือนกันนะกระวนกระวายเป็นทุกข์เพราะว่าแม่มันเล่นไพ่มากขึ้น มันไม่มีที่บ้านที่เรือนแล้วมันจะมีที่ไหนอ่ะ บางทีพ่อบ้านก็กระวนกระวายพัฒนาคารที่ฝากเงินไว้นั่นมันจะล่ม มันเกือบจะล่มเองถ้าธนาคารจะล่ม หรือแม้แต่ว่าฝนฟ้าไม่ดีนี่เอาดิ ชาวไร่ชาวนาก็นอนเป็นทุกข์ ฝนฟ้าไม่ดีทำนาไม่ได้หรือมันจะเสียหายหมด นี่มันก็เพราะว่ามีตัณหาอย่างใดอย่างหนึ่งกามตัณหาบ้างภวะตัณหาบ้างวิภวะตัณหาบ้าง บางคนจะมากถึงกับว่า ถ้าเกิดมีใครมาหน้าใหญ่ทำบุญทำทานใหญ่โตเกินหน้าเราไปเราก็ไม่ชอบแล้ว <laughs> คิดดูดิ เขาไม่ได้ทำอะไรเราสักนิด เพียงแต่ว่าเขาทำบุญมากไปเกินกว่าที่เราเคยทำกันอยู่มันก็เป็นทุกข์แล้ว นี่มันก็เพราะตัณหา ตัวอยากจะเป็นดีเป็นเด่นกว่าเป็นภวะตัณหาเป็นอะไรทำนองนี้ เนี่ยขอให้ดูไปเรื่อยๆว่าเรื่องอริยสัจนั้นมันอยู่ในคนทุกคนและตามบ้านตามเรือนนั่นเอง